ชาวกัมพูชาโอด อยากเป็นคนไทยเต็มตัว วางแผนขอสัญชาติไทยแล้ว หลังมีการอพยพเข้ามายังประเทศไทยเป็นเวลาหลายปี กำลังวางแผนที่จะยื่นขอสัญชาติในประเทศนี้ เพื่อจะได้มีสิทธิเสรีภาพในการอยู่อาศัยเต็มที่ในไทย และได้รับการดูแลควบคุมที่เหมาะสมจากภาครัฐ ทางด้านเจ้าหน้าที่ภาครัฐประชาสังคมเชื่อว่า นโยบายนี้จะส่งเสริมการเคารพสิทธิมนุษยชน แต่คนไทยจำนวนมากอาจไม่พอใจ เกี่ยวกับผลประโยชน์และข้อกังวล จากปัญหาความมั่นคงกับประเทศเพื่อนบ้าน รวมถึงปัญหาที่อาจตามมาในภายหลัง และกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทย สำนักข่าวในกัมพูชารายงานว่า คนงานเขมรบางส่วนวางแผนที่จะยื่นขอสัญชาติ หากรัฐบาลไทยดำเนินนโยบายการให้สัญชาติ แก่ผู้อพยพที่อาศัยอยู่ในประเทศระยะยาว นายหางจันทา ผู้ลี้ภัยชาวกัมพูชาจากจังหวัดพระตะบอง เปิดเผยกับสื่อเขมรเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคมว่า สงครามเขมรทำให้เขาต้องหนีออกจากกัมพูชา เพื่อมาอาศัยอยู่ในประเทศไทย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เขาเพิ่งได้รับใบอนุญาตผู้พำนักชั่วคราว สิบ ปี ที่ออกโดยทางการไทยในจังหวัดตราด แต่ถึงอย่างไรก็ตาม เขายังไม่มีสิทธิ์ในการทำงานเพื่อซื้อบ้าน ครอบครองที่ดิน ซึ่งทำให้อนาคตของครอบครัวที่อาศัยอยู่ในไทย ยังไม่สามารถวางแผนในอนาคตที่ชัดเจนได้ ซึ่งนายหางจันทาสามารถพูดและเขียนภาษาไทยได้ เหตุผลที่ต้องการยื่นขอสัญชาติไทย ก็เพื่อให้มีสิทธิ์ในการดำรงชีวิตตามกฎหมาย สร้างความอยู่ดีมีสุข พัฒนาชีวิตครอบครัว ในขณะที่เขาเห็นว่าประเทศไทย ตลอดเวลาที่ผ่านมามีผู้นำที่เอาใจใส่ ในการดูแลความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชน สิ่งนี้แตกต่างจากผู้นำกัมพูชาโดยสิ้นเชิง ที่มักมีการข่มเหงพลเมืองของตน จันทากล่าวปิดท้ายว่า ถ้าประเทศไทยยอมให้คนต่างด้าวได้สัญชาติ ผมก็จะยื่นขอสัญชาติอย่างแน่นอน หากเราได้สัญชาติไทยแล้ว แปลว่าเรามีสิทธิเสรีภาพหลายอย่างในประเทศนี้ ถ้าอยากทำธุรกิจก็สามารถทำได้ง่าย เพราะตอนนี้เราทำงานกันแบบลับๆ หลายคนทำงานแบบผิดกฎหมาย และถูกจับโดยทางการไทยหลายครั้ง จ่ายค่าปรับเป็นเงินจำนวนมากในแต่ละครั้ง และในทำนองเดียวกัน แรงงานข้ามชาติชาวกัมพูชาอีกคนในประเทศไทย นายชวนสิทธิทุย วัย สามสิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นชาวจังหวัดบันทายเมียนเจย บอกกับสื่อของเขมรว่า เขาอพยพมายังประเทศไทยนานกว่า สิบหก ปี และถือว่าประเทศไทยเป็นบ้านเกิดของเขาไปแล้ว เขาเชื่อว่านโยบายการให้สัญชาติแก่ผู้อพยพในปัจจุบันเป็นสิ่งที่ดี ในการส่งเสริมเศรษฐกิจไทย และช่วยเหลืออนาคตของประชาชนกัมพูชาให้ดีขึ้นกว่าในปัจจุบัน ปัจจุบันเขาทำงานเป็นช่างเย็บผ้าที่ร้านค้าแห่งหนึ่งในกรุงเทพ นายชวนและผู้อพยพชาวกัมพูชาคนอื่นๆพร้อมจะออกไปยื่นขอสัญชาติไทยหากพวกเขามีคุณสมบัติตรงตามข้อกำหนดทางกฎหมาย เราไม่สามารถประกอบอาชีพอะไรได้เช่นอยากขายหรือทำธุรกิจของตัวเองก็ได้แค่เพียงทำงานตามกำลังของกลุ่มแรงงานข้ามชาติ ถ้าเราได้สัญชาติไทยเราก็มีสิทธิ์มากขึ้น และชีวิตของพวกเราจะดีกว่าเมื่อก่อน ผมคิดว่านี่เป็นสิ่งที่ดีสำหรับผู้อพยพที่มาทำงานเป็นเวลานานเพราะเราไม่รู้ว่าอนาคตจะได้กลับเขมรหรือไม่ สำหรับข้อสังเกตหลังจากเจ้าหน้าที่ของภาครัฐไทยอ้างว่าประเทศไทยวางแผนที่จะให้สัญชาติแก่ผู้อพยพที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยในระยะยาว ซึ่งในระบบของผู้ที่มีคุณสมบัติมีจำนวนประมาณ ห้าแสน คน ส่วนใหญ่จะเป็นชาวกัมพูชาเมียนมาและลาวเพื่อจัดระเบียบและปรับปรุงความมั่นคงรวมถึงเศรษฐกิจของชาติให้ดีขึ้น ทางด้านโฆษกรัฐบาลไทยกล่าวว่าคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้หน่วยงานระดับจังหวัดสามารถให้สัญชาติได้ทำให้การเสริมสร้างความมั่นคงของชาติดีขึ้น เลขาธิการคณะกรรมการชาติพันธุ์บอกว่าผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับสัญชาติไทยนั้นจะต้องเป็นบุคคลตามสัญชาติและชนเผ่าที่ได้รับการสำรวจและจดทะเบียนมาเป็นเวลานาน เขากล่าวว่าสิทธิเหล่านั้นไม่รวมถึงผู้ย้ายถิ่นฐานใหม่ แต่ผู้ที่มีคุณสมบัติจะต้องยืนยันว่าพวกเขาอพยพมาถึงประเทศไทยก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หรือเกิดและอาศัยในไทยเป็นเวลาอย่างน้อย สิบห้า ปี หัวหน้าโครงการต่อต้านการค้ามนุษย์และการย้ายถิ่นฐานกลางของกัมพูชากล่าวว่า สงครามปัญหาการเมืองในประเทศกัมพูชาที่กระทบต่อความเป็นอยู่ของประชากรเป็นแรงผลักดันให้ชาวเขมรอพยพหรือหลบหนีไปอยู่อาศัยในประเทศไทย โดยเฉพาะตามช่องทางในจังหวัดศรีสะเกษ สระแก้ว และมีมากในจังหวัดชลบุรี ซึ่งเดินทางจากกัมพูชามายังประเทศไทยเป็นเวลาหลายปี แต่ยังไม่ได้รับสัญชาติตามกฎหมายไทย เนื่องจากยังไม่เข้าใจสิทธิ์หรือขั้นตอนการยื่นขอสัญชาติ เชื่อว่าหากรัฐบาลไทยเผยแพร่นโยบายนี้อย่างกว้างขวาง ผู้อพยพย้ายถิ่นฐานชาวกัมพูชาที่มีคุณสมบัติเหมาะสมก็สามารถยื่นขอสัญชาติไทยได้มากขึ้น และเมื่อได้รับสัญชาติไทยแล้ว พลเมืองจะมีสิทธิ์ทำงานได้อย่างอิสระ ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เปิดบัญชีธนาคาร และรับอัตราดอกเบี้ยท้องถิ่น เพื่อการศึกษาและสมัครทุนการศึกษาในมหาวิทยาลัยได้ ชาวเขมรให้ความเห็นในเรื่องนี้ว่า ประเทศกัมพูชาภายใต้การนำของผู้นำพรรคเป็นนรกสำหรับประชาชนผู้ยากจนและพรรคฝ่ายค้าน ฉันไม่อยากอยู่เขมร บอกตามตรงนะ ประเทศไทยก็มีการทุจริตเหมือนเขมร แต่เขมรมีมากกว่าไทย หลานสาวของฉันทำงานในประเทศไทยมาเกือบสิบปี และมีลูกในไทย แต่ทางการไทยไม่อนุญาตในการให้สัญชาติ และเพื่อนบ้านของฉันเดินทางไปยังประเทศไทย ได้สามีเป็นคนไทย และมีลูกด้วยกันแล้ว แต่ภาครัฐก็ยังไม่ให้สัญชาติไทย ฉันคิดว่าประเทศไทยมีกฎหมายสัญชาติที่แข็งแกร่งกว่าอเมริกา เขมรอีกคนบอกว่า ประเทศไทยจะไม่ให้สัญชาติแก่เขมรอย่างแน่นอน เนื่องจากรัฐบาลกัมพูชาเรียกร้องขอเกาะกูดคืนจากประเทศไทย สิ่งนี้ทำให้คนไทยและภาครัฐไทยโกรธมาก สุดท้ายบอกคนไทยรู้สึกไม่ค่อยโอเคกับเรื่องนี้ เพื่อนฉันมีสามีเป็นคนไทยมาหลายปี ก็ยังไม่สามารถขอสัญชาติไทยได้ กรณีนี้จะแตกต่างจากกัมพูชา กฎหมายกำหนดว่าหญิงหรือชายชาวต่างชาติ ที่แต่งงานกับคู่สมรสชาวเขมร สามารถเรียกร้องขอสัญชาติเขมรได้ เฉพาะในกรณีที่หญิงหรือชาย อาศัยอยู่ด้วยกันเป็นเวลา สาม ปีหลังจากจดทะเบียนสมรสแล้ว แต่สิ่งนี้อาจขัดต่อความรู้สึกของประชาชนคนไทยเจ้าของประเทศ เพราะต่างด้าวบางส่วนก็เข้ามาสร้างปัญหาให้กับประเทศไทยไว้หลายด้าน ทั้งยังส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของไทยอีกด้วย และยังมีความกังวลเกี่ยวกับการเข้ามาแย่งอาชีพสงวนของคนไทย ซึ่งปัจจุบันก็ถือว่าเป็นปัญหาที่ต้องตามแก้อยู่ในตอนนี้ และก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมแชร์คอมเมนต์ว่ามีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว และฝากกดติดตามช่อง Amazing ASEAN เพื่อเป็นกำลังใจและทันต่อการอัปเดตข่าวสาร